ไปเนี่ยต้องชินชินกับหนังกลางแปลงในพื้นที่แถวบ้านตัวเองหรืออย่างน้อยๆก็ต้องเคยผ่านมาดูหนังกลางแปลงที่ท้องสนามหลวงใช่ใช่ไหมครับใช่ทุกวันนี้หนังกลางแปลงยังมีอยู่นะครับในเพจนันทวันภาพ,พยนตร์หรือว่าบริษัทฉายหนังกลางแปลงนะครับเขามาโพสต์ภาพที่มีคนเข้ามารับชมหนังกลางแปลงเป็นจํานวนมากนี่ฮะนี่นนเขาบอกนะครับว่าก็ผ่านมาทุกยุคแล้วนะ เหลือแต่ยุคอนาคตเท่านั้นแหละที่ยังไม่เคยผ่านตลอดช่วงอายุข,ของการทําอาชีพฉายหนังกลางแปลงยังไม่เคยเห็นเลยว่าจะมียุคไหนที่หนังกลางแปลงบ้านของเราจะตกยุคตราบจนมาถึงยุคสมัยปัจจุบันนี้ก็ตามนะฮะหนังกลางแปลงเหนือการเวลาโนหนังกลางแปลงเหนือการเวลาด้วยนะฮะใช่คนดูเยอะนะฮะเยอะนะน,นี่นันทวันภาพยนตร์ท่านผู้ชมฮะโอ้โอคือในในยุคปัจจุบันที่ โอ้โห oh, เรามีทั้งทีวีดาวเทียมมีทั้งเคเบิลทีวีนะครับมีทั้งค่ายหนังต่างๆที่ลงมาอยู่ในจอทีวีบ้านเราแบบเสียเงินไม่เท่าไหร่ก็สามารถดูหนังได้แทบทั้งวันเป็นซีรีส์ก็มีมนี่นะหลายต่อหลายค่ายแต่ปรากฏว่าหนังกลางแปลงในบางพื้นที่ยังมีคนไปนั่งชมเห็นไหมยนะโอ้หนังกลางแปลงก็คือการเอาจอหนังไปฉายดูในที่โล่งกว้างอ่ะ ง่ายๆายเลยแล้วแต่ละคนก็จะมีเสือบ้างหนังสือพิมพ์บ้างผ้าใบาบ้างไปนั่งปูดูอ๋อนี่งานวัดชัดเจน,นะฮะ่าใช่นี่งานวัดเลยนะฮะคนเยอะนะฮะโอ้แลวคนดูเนี่ยใส่แมสด้วยนะฮะใส่แมสด้วย <c oughs> นี่ไม่ใช่ภาพเก่าท่านผู้ชมฮะนี่คือภาพปัจจุบัน,นะฮะนี่คือภาพล่าสุดนะฮะว่าหนังกลางแปลงของทางนันทวันภาพยนตร์เนี่ยยังมีลมหายใจอยู่แล้วก็ได้รับการอุดหนุนคนดูไม่น้อยดูไหมฮะเห็นไหมฮะ สอบถามมาแล้วนะฮะว่านี่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินครับสุรินนะฮะสุรินท<อ>ฮะนี่ที่สุรินนะครับเอออันนี้คือวัดหนองเรือฮะวัดหนองเรืออำเภอชุมพลจังหวัดสุรินครับเห็นไหมโอ้โหคนดูนะฮะจังหวัดสุรินพอตอนกลางค่ำกลางคืนแล้วก็อยู่ในกลางลานวัดแบบนี้ก็อากาศโอ้โหสุดยอดนะสบายเลยยังก็ดูในในโรงหนังชั้นหนึ่งอ่ะยังก็ดูในเมเจอร์ มีแอร์พอเผอเย็นกว่าแอร์ด้วยนะฮะใช่ดูตัวนี้นี่ที่โล่งฮะสะดวกสบายยืดแข้งยืดขาได้เขาสุดยอดนะฮะโอ้โหก็ยังไม่เคยเห็นเลยว่าจะมียุคไหนที่หนังกลางแปลงบ้านเราจะตกยุคนี่เขาบอกไม่เคยตกยุคนะสอบถามมาเขาบอกว่าอันเนี้ยอยู่ในงานเลยฮะงานบวชบวชนาคช้างฮะบวชนาคช้างบวชนาคช้างโอ้นี่เขาก็มีการจัดฉายหนังกลางแปลงนะฮะ แล้วก็ดูนะฮะคุยกับทางเจ้าของนันทวันภาพยนตร์เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้คนเขาพูดกันนะเขาก็คุยบอกว่าที่สุรินเนี่ยเขาบอกเลยมีของดีลสี่อย่างคือคืองานช้างงานช้างหนึ่งงานช้างสองก็คือจาพนมยีรำ <c oughs> เพราะเป็นคนสุรินสามก็คือบัวขาวบัญชาเมฆ <c oughs> บัวขาวด้วย <c oughs> ก็เป็นคนสุรินใช่ฮะสี่ก็คือนันทวันภาพยนตร์เลอที่เขาพูดยางี้นันทวันนี่ติดหนึ่งในสี่ด้วยใช่โอ้โห เขาบอกว่าคนท้องถิ่เนเขาจะรู้เลยสุรินมีของดีอยู่สี่อย่างงานช้างจ่าพนมบัวขาวแล้วก็นันทวันภาพยนตร์เขาบอกนะนันทวนันภาพ,พยนตร์นี่เข,เขาจัดชายหนังกลางแปลงเขาบอกว่าเห็นเขาบ่นกันเห็นเขาบอกว่าผู้ประกอบการคนอื่นแบบล้มหายตายจากกันไปไม่ไหวแล้วขาดทุนไม่มีคนจ้างเขาบอกว่าภาวะแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับนันทวันนะออืเรมีคน มีคนจ้างไปงานบวชบ้างงานวัดบ้างนะและแต่ลนะที่ที่เขาไปจัดฉายเนี่ยเขาบอกคนดูเยอะไม่มีไม่มีหลอมแหลมหลงเหลงนะฮะเหรอโอ้โหเนี่ยชาวสุรินต้องดีใจเลยนะใช่ต้องดีใจนะฮะที่หนังกลางแปลงนั้นยังยังอยู่ได้ในจังหวัดสุรินนะน่าอิจฉาเนา,านะนาา่าอิจฉาบางทีเราแบบโอ้โหเราคิดถึงสมัยเด็กๆเราดูหนังกลางแปลงอนะ่ะเออมีความสุขอะ่ะใช่ไหมฮะใช่ใชสมัยเด็กๆเนี่ยไปนั่ง ปูเสือเนี่ยนะปูเสือเอาผ้าใบไปจองกันตั้งแต่เย็นชแล้วใครดูได้จน,จนจนจบทุกเรื่องเนี่ยนะตอนนั้นเขาจบประมาณสักเที<ช>่ยงคืนตีหนึ่งถือว่าโอ้โหอันนี้แม่งสุดยอดเพราะฉาย้แต่หัวค่ำไงใช่ใช่ไหม <te od> นี่ฮะเออคือเมื่อก่อนในกรุงเทพสมัยที่เราเด็กๆเนี่ยในกรุงเทพก็จะมีเอตอตรงไหนมีชุมชนชาวจีนอยู่ก็จะมีศาลเจ้าแล้วพอไปปลายปีเนี่ยก็จะมีงานงานไหว้ศาลเจ้าอ่ะ งานไหว้สารเจ้าเขาก็จะมีจัดงิ้วบ้างแล้วก็จัดฉายหนังกลางแปลงบ้างใช่นะก่อนจะฉายหนังกลางแปลงที่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็มีการฉายอะไรขายฉายงิ้วอะหรือว่าฉายโปยเซียน,นยใช่ใช่ใช่ถวายเจ้าเห็นไหมพอหนังฉายโปยเซียนมาปุ๊บเนี่ยก็รูแ้แล้วเดี๋ยวโปยเซียนจบปุ๊บอาละหนังมาแล้วหนังไทยหนังจีหนังกำลังภายในหนังชอบราเดอร์หนังไอ้หนุ่มเฉินหลงไอ้หนุ่มพันมืออะไรเนี่ยมาแล้วนะฮะสมัยก่อนในกรุงเทพนะฮะ แล้วก็งานวัดก็มีงานวัดก็มีใช่นันทวันพระพุทธงค์ก็บอกเ็าเป็นแบบนั้นเลยนะะเลยจ้างก็ไปฉายได้เลยนะฮะเยี่ยมเลยเจ้ากี่คืนอะไรก็ได้งานแก้บนงานบวชนะก็ได้เสมอนะฮะแล้วก็จะเอาแบบจะเอาแบบให้มีนักภาคไปภาคสดๆก็ได้นะภาพสดได้ด้วยใช่สมัยก่อนมีนักภาพนะใช่มีนักภาพอยู่ตรงเครื่องฉายนะอยู่ตรงเครื่องฉายบางทีมาคนเดียวผู้ชายอะแต่ภาคมันทั้งเรื่องเลย ทั้งตัวผู้หญิงตัวนางเอกกาลังภายในและภาคหมดเลยนะฮะนันทวันภาพยนตร์ก็บอกเขาพร้อมนะฮะท่านผู้ชมเข้าไปใน Facebook เขาได้นะฮะถ้าสนใจนะฮะอยากจะใครอยากจะฉลองงานวันเกิดนะฮะจะจัดฉายหนังกลางแปลงให้ระเบือลือล้านไปในหมู่บ้านก็เอาเลยนะฮะก็ติดต่อไปได้นี่เพจเขานะชื่อตรงๆเลยนันทวันภาพยนตร์นันทวันภาพยนตร์ฮะแต่บอกเขาไว้ก่อนว่าบริษัทเนี่ยเขาอยู่สุรินนะฮะอยู่สุรินบริษัทเขาอยู่สุรินนะ ดได้บรรยากาศดีนะ <c oughs> ของประเทศไทยเนี่ยหนังกลางแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็วันที่5ธันวาคมสมัยก่อนใชหนังกลางแปลงร้อยจอใช่ตั้ง,งแต่แถนน<อ>ราชดําเนินยันท้องสนามหลวงโอ้โหผมยังจําได้ผมยังไปเดินเลยเดินดูเลยนะใช่ผมไปเดินดู <c oughs> ไปเดินดูนะมีมีทุกที่เลยหนะ้าธรรมศาตรตรงกลางนะฮะไปจนถึงตรงแถวปิ่นเกล้าไปจนถึงแบบโอ้โห แต่ว่าตรงกลางสนามหลวงเนี่ยก็ต้องเว้นให้แสดงโขนด้วยชกมวยด้วยชกมวยก็มีชกมวยเฮี <laughs> ยแชร์แม่จัดไป <laughs> ชกมวยโอ้โหแบบสุดยอดนะฮะบรรยากาศแบบนี้นะครับท่านผู้ชมฮะเอาแล้วฮะจากหนังกลางแปลงทีนี้ก็พาท่านไปที่วัดวัดหนึ่งนะครับซึ่งกำลัง